ใส่ได้ดีนะลูกเกิบนะ มันน้อยบ่นะ
เอา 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 ตัวหนีบ
เสือตั้งแต่เบบี
งามแท้ดิ วัดนะ วัดนะ วัดนาเอ้ย วัดนาเอ้ย บายดีก่อน โอ้ ถ้าบ่บายดีอาสิบ่พาเพิ่นไปหาน้อง โอ้ย เบิ่งหมาใหญ่นี่
ครบได้ลูก ครบได้
บ่แม่นโอเจ้าได้นี่นะ ดำคือกันซื่อๆ ได้ ใจก่อน บายดีก่อน บายดีแน่ พ่อตู้ยังนอนเบิ่งซุมื้อนะ พ่อตู้ส่งมาซุมื้อ <laughs> อ่ะ วัด วัดจ๋า อาสิบ่ให้ไปนำก็ บ่ให้ขี่รถนำก็ ให้คนย่างก็ ข้าก็ไอ้เด็กน้อยใส่กางเกงเลกกิ้ง
ลูกเกิบลูกเป็นยังนะ
เฮ็ดเด็กเฮ้ย
มันคือบ่เข้าบ่ชุดนั่นนะ มันน้อยบ่
เออ สิให้ไปอยู่ดอก
ไปกิน กินน้ำบ่ กิน
ให้ไปอยู่ดอก
กินบ่น้ำ
เฮ้อ เฮ้อ จอยบ่อยากกิน
เออ บ่อยากกินพักแม่
เอ๊ะ เฮ้ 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 ใจไปจอยอ่อน <laughs> ไอ้ ไปบ่ ไปเล่นนำจุลีบ่
น้ำตุ๊กใหญ่ให้อากินจังบ่เบิด
จะบ่ลืมติ อันนี้บ่ลืม
อย่าเบิดไว อย่าเบิดไว
อันนี้บ่ลืมจักเทื่อแน่อันนี้ หิวบ่ได้คิดเห็นรถ บ่แม่นคุ้มได้ลูก คุ้มใช่คุ้มยังบ่ได้มา หมอนั่นน่ะ บ่แม่นคุ้ม โดย บายดีก่อน บายดีป้าลุงก่อน โอ้ พอตัดกกกระทัดนี่ถิ่มรถโล่งแบบนึงเนาะ เนาะ เนาะ กินบ่เผลอลูก ใช่หมา อาเว้ากกกระทัดผู้ สิว่าหมาเนาะ หมานี่ใช่เดี๋ยวนี้ มาพี่ลูกมา บ่ต้องอันจองรถมา เข้ามาในพี่ไว้ เออ แดดได้ แดดได้ ไอ้แดด ไอ้แดดไป เข้าในไป ไอ้แดด ไอ้แดด เฮ็ดหยังเย็กแท้
เดี๋ยวใกล้มาเด้อ พวกนี้มันยังแนมมึงลูก
เห็นบ่หมาใหญ่นะลูก มันว่าเพื่อนมันบ่ว่าเล่น
นี่มาไอ้แม่ที่ไว้
นี่ จะเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกวาง
เข้ากับบ้านให้มานะ
มีตู้ล่อออกของมึง เอาไปยังนะเฮ้ย เข้าไปห้านเพิ่นบ่นะ
เด้อ อื่นเด้อวะ
ฮะ เข้าไปห้านเพิ่นบ่นะ เข้าไปเฮ็ดเองบ่ เฮ็ดเฟอกินเองบ่ ฮะ วาสนาเฮ็ดกินเองบ่ลูก วาสนาสั่งดูให้ วาสนากินหยัง กินเปียกหรือกินเฟอ ฮะ
ใช่ว่าบ่อยากน้ำนะ เอาบ่
เออ เพิ่นน่ะ เอาจอกยางให้
เออ มาแม่สินั่นให้ ใส่น้ำให้ ย่อขึ้นสูงๆ ลูก
ยกขึ้น เย็กเอา
เอาเลย
เย็กเอา เออ เก่ง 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 ไปหาแม่จ้อยพู้น
พี่แม่สิปั่นให้
เฮ้ย ฮ้อนเด้
ขอบใจก่อน ใจก่อน
ใจ
บ่เอาน้ำ ใจเด้อแม่ เออ กินมา
แซ่บบ่
มันเย็นแฮงบ่ ให้อาบีบน้ำใส่ไป
มา ใส่น้ำมา ใส่น้ำเนาะ
ใจเด้อ
เอา ชนตุกน้ำเพิ่นละเนาะ มาแล้ว อย่าช้อนรถนะ มาพี่ไว้ เอา เอา หื้อจังใด อย่าเฮ็ดเด้อแก้วเพิ่นน่ะ เอ๊ะ โน่น โน่น โน่น
บ่เอา
อันนี้บ่เอา อันนี้มันแตก อ่ะ ลูกอ่ะ
ให้เด้อ
เออ นั่นเอาไว้ เอาไว้เพิ่นลูกอ่ะ
แม่โดดใจพี่มา
เฮ้ย โอ้ย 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 ยัน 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 เอา เอาน้ำนี่ เอา เฮ็ดบ่เอาอีก อิ่มละ
อิ่มแล้วลูก
อิ่มละ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยัง เออ
สิกินบ่เพอ สิกินเพอหรือกินหยัง กินกะเปียกหรือกินหยัง
กินปุ้นบ่ กินเปียก
กินแม่เปียก แม่บ่อยากกะเปียก
<laughs> ตัวถามเฮ็ดหยังติวัด
เฮ้ย โอ้ย
หยัง
ของเพิ่นแน่นะ แม่นของเฮาแหละ
เออ แขก แขก ของแขก
ซื้อมากินอยู่เฮือน
ของแขก อีหล่าอยากบ่ อีหล่าอยากบ่
เปียกก็บ่เห็นว่าสิกินหัวมื้อ
บ่
บ่ดีแก้วเด้อ เพิ่นให้เด้อ
บ่เล่น บ่เล่นลูก บ่เล่น เพิ่นให้ บ่เล่น บ่เล่น เพิ่นให้ ผู้ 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 ไปเบิ่ง ผู้ ไปเบิ่งไว้ เพิ่นเฮ็ดเผลอไว้ เห็นบ่แม่ต่อนะ แม่ต่อนะ
มึงแน่แม่ยังน่ะ ตุ้งเตะตุ้งเตงอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่
เห็นบ่ลูก น่ะ
แม่ยัง น่ะ มืดบ่อนมือยัง ต่อเงินต่อทองเห็นบ่ต่อ
เห็นบ่ เห็นบ่แม่ต่อนะ พูน
มาแล้ว มาแล้ว มาเลย
ว่าจะสิกินอยู่บ่ลูก
กินไหม กินไหม
กินบ่
แม่สิแบ่ง
กินบ่ ฮะ
โดย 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 โอ้ย อย่ายิกขาแม่ เจ็บเด้
แม่ก็บ่มักนั่งเนาะ ก็อีใหญ่เนาะ
มันเป็นอะไร มันบ่เคย เคยนั่งนะ บ่อยากนั่ง
บัดก่อนรถแล่นเข้าแต่ตัวนี้ แต่ท้องคอนถั่วน้อยนะ
เออ เออ เอายังลูก เอาลูกชิ้นบ่
ต้องให้มันหลายดอก มันบ่กินดอก เอาถ้วยหินอีก มีถ้วยยาง
ถ้วยยางมันพอมันจะมันคนไปใส่
<laughs> มันไปแล้ว เพิ่นเมือแล้ว อีหล่าบ่ไปเด้อลูกเด้อ เพิ่นเมือ ไปเด้อ ไปกินเฟอไป กินเฟอไป ไปแล้ว ไปแล้ว
เด้อ ระวังเด้อ รอมันเย็นก่อนเด้อ รอเย็นก่อน
เด้อ หาเป่าให้มา
รอเย็นก่อนนะลูกเด้อ
โอ้ย แซ่บบ่
เอาใส่บ่น้ำมันนะ สดบ่น้ำ
บ่นะ
บัดนี้ต้องมีกินมันบ่กิน เฮ็ดหน้าเดียวนี่นะ
ป้าไปนั่งพุ่นป้า อาป้อนป้า นั่งโต๊ะใหญ่บ่ นั่งโต๊ะนั้นบ่ลูก นั่งโต๊ะนั้นป้า อาป้อนป้า
แล้วบ่อยากเนาะ
ต้องถามเพิ่นก่อน ย้านเพิ่นบ่อยากนั่ง
พ่อเพิ่นจักติ คือแม่จัก
เอาลูกอ่ะ
อากินข้าวแล้ว
กินเลย เอาลูกอ่ะ มันก็พอมัน
อ้าปากลูก อ้าปาก
เบิ่ง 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 มันยังฮ้อนอยู่ลูก มันยังฮ้อนอยู่ มันบ่อืด มันบ่อืดใช่ไหมเนี่ย แซ่บปะ อ่ะ อ่ะ ลูกชิ้นนี่ โอ้ บ่อยาก เป่าให้มันเย็นเด้อ จับกินจ้ะ จับกินทีละเส้นกะ มันอยากกินเองได้จ้อย
เองบ่ จับกินโลด ได้จังไปล้างมือ
จับกินโลด เออ เพิ่นก็พอเพิ่นได้ เพิ่นก็
สดเอง อยากให้ป้อน
เพิ่นก็พอเพิ่น จับกินทีละเส้นก็ได้แล้วลูกเด้อ นางงามเว้ย อย่าจับแก้มนะ อย่าจับแก้ม บ่จับแก้มลูก นี่กินเห็ดอมยิ้มอีกทีเดียวเด้
ทางโน้นน่ะมาตอนเรานึกค่ะ
จะท้องเอาน้ำอะไรวะ
เอาปั่นบ่ลูก เอาปั่น
แบบบ่ต้องเอาหวานนะ เอาปั่นก็ได้
นั่นอร่อย
เอาหยังวะ ปั่นรส ปั่นน้ำหยังก็ปั่นรส จักสิเอาน้ำหยัง บอกบ่ถืก อีหยังก็แซ่บเบิดอยู่ เอาลูกชิ้นให้อาบ่
เอาเจ้ามาดูจอก 10 นี่
จอก 10 มันแหละ มันจังพอดี จับกินลูก จับกิน โอ้ย โอ้ย ช่างดี เฮ็ดตาส้มตาหวานให้ เฮ็ดใส่ได้ แซ่บบ่ แซ่บบ่
บัดเมือก็แวะอีก ซื้อมากินอีกว่ะ
ซื้อมากินอีกนะลูกเนาะ แม่นบ่ เอ้ย โดยอะ โดยไหม โดยแล้วไผสิเงือกหัวซื่อ โดย โดยอะ โดย โดยอะ
มากิน
เออ ให้หมามันกินเพิ่นว่า อย่ามันดอกลูก น้อยเดียวนะ เออ อย่ามันดอก มันไปแล้ว เส้นเดียวสิไปฮ้องมันมากิน เออ โตซื้อให้มันกินหลายมันสิมาอยู่ดอก เส้นเดียวฮ้องหมามากิน เออ ถ้าซื้อให้มันหลายมันสิมาอยู่ดอก <laughs> ถิ่มถั่วงอก <laughs> ถิ่มปึ้งลง บ่ได้ย่านว่าถืกอาจักดิ เออ อย่ามันดอกลูก เจ้าถิ่มไปเลยเด้ เฮ็ดได้จ้ะ เอากินนี่
ถิ่มแล้ว
เออ ถิ่มแล้ว เฮ็ดได้จ้ะ ตัวเองถิ่มแล้ว
เออ ถั่วงอกอยู่ ถั่วงอก
ถั่วงอกได้ จับได้ก็ จับได้ก็โยนถิ่มเลย กินแล้วลูก กินเส้นมันนะ
กินแล้ว
เออ กินแล้วติ <laughs> เห็นว่าเพิ่นปั่นน่ะ ว้า ตรวจ ตรวจ ปั่นน้ำ
ปั่นน้ำ
แซ่บแซ่บ อร่อยมาก เออ อย่ามันดอกลูก โน่นๆ บ่จับ ผู้ไปกิน ผู้ไปกินของเจ้าผู้ ปั่นน้ำแซ่บๆ มาเด้อ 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 เอา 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 แล้วปั่นกับม่วนอันนี้ เอา เอา ฟ้อนดู ถ้าม่วน ฟ้อนทำไม เด้อนางเด้อเด้ <laughs> โอ้ย
ไปกินแล้วนะแล้ว
อีปอบมึงเอ้ย
ถิ่มแล้ว
ถิ่มแล้วติ ถิ่มแล้วก็ถิ่มแล้ว เฮ็ดได้จ้ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ โดยแหละ
ถิ่มแล้ว
เออ ถิ่มก็ถิ่มลูก โดยละว่าแซ่บ ไผสิเงือกหัว ถามว่าแซ่บบ่ ก็โดยแหละ บ่ กินโลด บ่อยาก อิ่มแล้ว จะ โอ้ย บ่กินนำเพิ่นก็บ่ได้เลย
เพราะว่าพ่อซื้อกับข้าวกันเด้อ
ก็แซ่บเนาะ แซ่บอีหลีนี่ เยี่ยมเลย
ลูกสิถ่าเด้อ โดย โดย โดย
ป้าป๋าโทรมาบ่ลูก ป้าป๋าโทรมาบ่ ฮะ
โทรมาเมื่อเช้ามันก็
ถ้าได้เบิ่งกราบเด่นสิเบิ่งไผติ แม่นเหรอ ฮืออีก ฮืออีก <laughs> เบิ่งแนวเฮ็ดนะ
เด้อ เท่านั้นแหละ ลูกมันกลับก่อนเด้อ
โทรมาก็ให้เขาอีกติ ถ้าได้เบิ่งกราบนะ กิน กินลูก แซ่บเนาะ โอ้ จังพอว่าจังว่าแซ่บนี่ แซ่บดีนี่ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมาก
เออ อร่อยมาก กินลูก อร่อยมากอะ กินจับดี เดี๋ยวมันถึกถ้วยเพิ่นนะ น้ำปั่น กินแม่ของเจ้า
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว แซ่บปะ แซ่บอร่อยมาก
เจ้าบ้านเขามันพอถุงอาหารละ
มันกำลังสุก
เบ๊บเบ๊บเอา
อาจจะกินกับนั่นละ
มันกระเพาะกินกันบ่กล้ากิน
ว่าแล้วโตนะ กินบ่ได้แล้วโตนะ แซ่บบ่ดีนี่ของแม่ไอ้ท็อปนี่
แม่
เฮ้ย
แม่
ให้แม่กิน พอแล้ว พอกินเส้นกันกว่า เออ ปรุงไว้ กินเส้นบัดนี้ คนเก่ง แซ่บอร่อย เยี่ยมก่อน ยกโป้เด้ เฮ้ย ยกโป้นะ ใช้โป้นะ
โป้นะแม่
ใช้โป้นะ นี่ ยกโป้
แซ่บแบบไหน
เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม
อันนี้ยก
<laughs>
บัดเด็กกาต้องเพิ่นอารมณ์ดีนะ
ถ้าบ่นั่น พอดำพอหนึ่งนี่อันถ้า แต่ว่าถ้าเบิ่งโทรศัพท์แหละ บ่เว้าบ่หยังเลย
มาสอนหยังกะพังอยู่
อีหยัง โด
น้ำไปเอิ้น
อีหยังไปลูก
น้ำไปบ่
ไปไป
ไป
ฮะ แซ่บบ่ลูกชิ้นน่ะ แซ่บไหม อร่อยมาก เยี่ยม เออ โอ้ เยี่ยม ใช่ไหมจ๊ะ เยี่ยมไปสิแล้ววะ
เลยนั่นน่ะ
<laughs> มาแม่ มาแม่ เพิ่นเอาไปแล้วฮะ เพิ่นจับได้ฮะ มา มากินพี่
กินแล้วแม่แล้ววะเนี่ย
ไปได้ดิ ไปบ้าได้นี่ ไปบ่ ไปบ่ เกิบงาม เกิบงาม ไผซื้อให้นี่ หึ ไปใกล้เด้อ ไปใกล้เด้อ ไปใกล้เด้อ
ซื้อเกิบงามให้
แหม เพิ่นถามนะ ไผซื้อเกิบงามให้นะ
เกิบงามให้นะ
แม่ใช่ได้บ่
มานะแม่ลูก เฮ้เฮ้เฮ้ จัง ไว้ได้แม่จ้อยกินเบิดได้นี่
แม่จ้อยบ๊ายบาย
หนาก็ได้ไปเข้าโรงเรียนได้เนาะ
เออ 2 ปีให้เข้ารถเนี่ย
ไปเข้าโรงเรียนบ่นะ
บ่ต้องท่า
ไปเข้าเมื่อบิวบ่
มันฮู้จักเบิดนะ เว้าหยังฮู้จักเบิด เว้าชัดพร้อม สอนให้เว้าเพียงนี้เว้าได้เบิด กำลังแล้วซำนี่ ถ้าเฒ่าซำไอ้ทิศเลยยอมด้วย เมื่อยไอ้ทิศมาเอาเงินเมื่อละเทื่อละ 50 จักลงเรียนหรือบ่ บ่ฮู้ จักซื้อบ่ซื้อหยังบ่จัก ไปลูกไป ไปไหน ไปกินไป เป็นไงมันน่ะ แขกมาเลย
ยายนะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมลงไฮ่ลงนา เตรียมเสื้อกับสองอัน ล้อกับสองอัน ว่านี่สองอันบ่ล้อ อันหนึ่งบ่ อันหนึ่งบ่
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
เตรียมซื้อสองอัน
โอ้
เบิ่งแน่ล่ะ
เตรียมพร้อมลงไฮ่ลงนา
ไปลูกไป กิน กิน กิน
ปลูกข้าวบ่
บ่ได้ปลูกจักปีนะ
หว่านเอา
บ่มีนะ บ่ได้ เบิดละ
ไปเฮ้ย
สีเขียวยัง บ่ได้ไปซื้อเลยเช้านี้นะ
เดี๋ยวก็ได้ซะ เอาแบบเมื่อวานเด้อ
เออ
เอาใส่จอก เอาท้องเอาสามจอก
เออ เออ
จอก 10 จอก 10
เด้ของอา เพิ่นปั่นแล้วแหละนี่น่ะ สิของอาไปช่างอีก กินน้ำติลูก เด้ของอาตั้งหมกน่ะ
ว่าเกี่ยงบ่
อืม
เอากินไว้ กินไว้
เกี่ยง เรื่องเว้านี่ ฮะ โมใช่โมเมื่อเถอะ
โมเมื่อแล้ว
หมูใช่บ่จะว่าหรือโม
หมูบ่ งัวบ่ลูกบ่
หมูไป
ไปบ่ได้
ไปบ่แล้ว ไป ไปบ่แล้ว
ต้องกินมะม่วงบ่แล้ว
เมื่อเบิ่งหน้าแม่ใหญ่ตัวเด้อ
อยากไปชั่วโมงหาบ่
หน้าแม่ใหญ่ตัวมีบ่ทึกใหญ่
ไปดีใจมันได้แล่นมันกว้างเลย ถ้าอยู่เฮือนมาอยู่แต่ห้องนี่
เพิ่นมากินน้ำกัน
ไปบ่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็บ่ให้เนาะ
อยู่ไห้มันยังคืนเนี้ย ก้อนหนาเนี่ย แซ่บเนาะ กินบวงเป่าก็แซ่บเนาะเจ้าเนาะ ตักจับดีลูก เบิ่งอาสิเด็ดให้ เออ เอาถ้วยเพิ่นแตกนะคะ
เห็ดถ้วยมันแตกก็ด้วย
เอาตักกินบัดนี้
ไม่
เพิ่นสิเฮ็ดแนวนั้น
เว้า
เว้าบ่พอเลย โดย โดยได้
ถ้ากินก็โดยแหละ ไผสิไหม้ ไหม้เพิ่นยังกินอยู่
ເພິ່ນຢູ່ລາວກໍຍັງເວົ້າໄທອີກເນາະ. ມີໄມ້ມີຫຍັງອີກ.
ເອົາ ມັນໄດ້ຍິນ
ເບິ່ງກາຕູນ
ເບິ່ງ
ໂທລະສັບໄດ້
ໂທລະສັບນີ້ໜ້ອຍ.
ມັນເວົ້າໄທຊັດກວ່າເຮົາອີກເດືອນ ມັນບໍ່ໄປໄທກັນ <laughs> ເນາະ.
ເວລາເຮົາມັດຜົມມັດຫຍັງໃຫ້ຊີ້ເດ້.
ໄມ່ ໄມ່ ໄມ່
ແມ່ກະ ແຕ່ໝໍນັ້ນກໍບໍ່ໃຫ້ມັດ. ເພິ່ນມືເວລາເຮົາມັດ
ເທື່ອຫຍັງວະ ມັນເວົ້າຫຍັງນະ ມັນເວົ້າ ເອົາໄໝ ເອົາໄໝ ເວົ້າຊັດແจ๋ວ. ເທື່ອມັນຈັບນີ້ ເອົາໄໝ ເອົາໄໝ ຫຍັງ.
ແລ້ວປ້າບົວເພິ່ນມາເຮັດນາບໍ່?
ແມ່ນ.
ເພິ່ນເຮັດຫຍັງ? ເພິ່ນຂາຍທີ່ນອນຈ້າ. ເອົາບໍ່?
ເສື່ອນອນ ເສື່ອນອນ. ວ້າວ ບໍ່ມີເງິນ.
ທີ່ນອນຊື້ກັນແຕ່ປີໂຄວິດພຸ້ນ ຍັງນອນຢູ່. ໂອ້ຍ ຈົນຕະຫຼອດຊີວິດພຸ້ນແຫຼະ.
ວ່າບໍ່ເອົາ ແກ່ມາໃຫ້.
ແຕ່ວ່າລາວໄດ້ຍິນວ່າເອົາໄປແລ້ວ.
ແລ້ວ
ເອົາ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ມີເງິນ ກໍດີກວ່າຊິແລ່ນມາແວ່ມາຕິ.
ບ້ານເນາະ.
ບໍ່ມີເງິນ ບໍ່ໄດ້ເອົາ.
ເອົາດູວ່າ ມາເທີນບໍ່ເນາະ ອັນເກົ່າເທີນໃໝ່ໄດ້ບໍ່?
ຮັບເທີນບໍ່ຕິ?
ຮັບເທີນບໍ່?
ເປັນໝູ່ບໍ່ແຫຼະ.
ເຮືອນນອນເກົ່າເທີນບໍ່ໄດ້ ເມຍໃໝ່ເມຍເກົ່າລະເທີນໄດ້ຢູ່.
ຫາກະນອນນັ້ນ ຊື້ ຫາກະນອນນັ້ນວ່າ.
ເອົາ ເພິ່ນໄປແຕ່ຊ່ອງຍັງຄັກຊ່ອງແນ່ແທ້ນີ້.
ຢາກໄດ້ບໍ່ວະ? ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່?
ບໍ່ ເຂົາມີຢູ່.
ມີຢູ່ນະແມ່ລູກ. ເອົາກິນບໍ່ນີ້? ບໍ່ກິນ ກິນກ່ອນ.
ເບິ່ງຫັ້ນວາຍລົງແດ່ ຍ່າງມາພີ່ລູກ.
ໄປຫາເພິ່ນນະ.
ຫາຕູ້ໄວ້ລູກ. ເບິ່ງຫັ້ນວາຍ ຫາຕູ້ແດ່ ຫາຕູ້ແດ່.
ໄປຊວນລາວເບິ່ງລູກ ໄປຊວນລາວໄປເບິ່ງລູກ.
ໄປບໍ່ ຊວນຕູ້ຢູ່.
ຢ້ານເດ້ ຢ້ານເດ້.
ຢ້ານ ຈະວ່າຫຍັງ?
ຢ້ານອັນນັ້ນ.
ຢ້ານບໍ່?
ຢ້ານທີ່ນອນ. ຢ້ານບໍ່ ຢ້ານບໍ່?
ແຕ່ເຫິງເນາະ ມີຫວາຍກໍແຕ່ເພິ່ນໂອ້ມກວາງນ້ອຍໆ ແມ່ນຫຍັງເນາະ. ເກັ່ງນຳຖາມຄຸຍອະ.
ຕ້ອງ
ໂອ້ ຊ່ຳນີ້ແລ້ວ ໃສ່ຄຸຍຊ່ຳໃດເນາະ.
ມັນຄົນນ້ອຍເນາະ.
ຢູ່ເຂົ້າ ພໍກິນເຂົ້າອະ.
ອັນນີ້ແລ້ວມັນແໜ້ນນະ.
ກິນເຂົ້າຊິໄດ້.
ໂອ້ ມັນກະອີ່ມເນາະ ໂຕກະໄດ້. ມັນກິນນົມແລ້ວມັນກະຢາກເຂົ້າແລ້ວເນາະ.
ຢູ່ນຳເພິ່ນບໍ່? ຢູ່ຂາຍຂອງນຳເພິ່ນບໍ່?
ຢູ່ພີ້ວ່າ.
ຢູ່ນີ້ບໍ່?
ໄພ້ວ່າ ເປັນລູກໄພ້ວ່າ.
ທັນເສີຍນະ.
ຢ້ານຫຍັງ? ຢ້ານຫຍັງ? ໂອ້ຍ ທັນຫັ້ນແລ້ວ ລື່ນເປັນ 10 ປີກໍຍັງທັນ. ນັບພາສາອັນນີ້ຊິບໍ່ທັນ ທັນນັບຊອບ
ບໍ່ພາ 8 ປີເນາະ ບໍ່ນີ້ສອງບໍ່? ຍັງບໍ່ຮອດບໍ່?
ປີ 9 ເດືອນ. ອັນອາຍຸນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ສຳຄັນໃດ ຂະໜາດຊ່ຳບັກທອກກໍຍັງໄດ້ເລີຍ. ໂດຍລູກ ໂດຍ.
ຢາກິນນະບໍ່ນີ້ນະ?
ຢາແລ້ວນະ.
รักສາມັນນະ. รัກສາຜູ້ພານພຸ້ນຊິເນາະ.
ທັນຫັ້ນແຫຼ້ວ. ດີບໍ່ດີມັນທັນຮອດອານ ຮູ້ຈັກນີ້.
ແມ່ວ່າຫ້ອງນະສາວ.
ວ່າ ວ່າ
ສາວວ່າບໍ່ໃຫ້ຫ້ອງ.
ເອີ ໃຫ້ຫ້ອງ
ມັນເພີນຫາງເພິ່ນວ່າ ຫ້ອງເອື້ອຍລະອີຫຼ້າວ່າ.
บ่ ห้องละสาว ห้องละบ่าว ห้องอัน
เป็นเอื้อยเบิดติ
ห้องเอื้อยบ่
เป็นเอื้อยเป็นอ้ายเบิด
คือเฒ่าคือหยังเพิ่นว่า
ว่า ฮะ
มือลงหั้น เอามือลงหั้น เอาขึ้นบ่ได้เด้
อย่าลงเด้
เออ อย่ายัดลงไปเด้อ
อย่ายัดลงเด้อ
เอาบ่ได้นะ ตายแล้ว เอามาตัดมือแล้วเนาะ ตัดมือแล้วบ่ได้ตัดได้ถูกเนาะ
ตัดมือบ่ลูก
ตัดมือบ่
ตัดมือบ่ ฮะ ไปไส ไปไส ระวัง ระวัง สอนเว้าช่างนี่เว้าเป็นเบิด
ทำนี่แค่นี้มันอยากวิดไข้วิดหยัง มันบ่อยากนั่นปานใดแล้วเนาะ
ไข้อยู่ อันเฮาเป็นหวัดนั่นก็รอด เฮาเป็นไข้นั่นก็รอด สองหวดนี่ เออ ว่าภูมิต้านทานแข็งอยู่แล้วอะ
ในห้องนี่ห้องชัดแจ๋วคือหยังนี่ ห้องว่าพื้นเห็นบักทิดอยู่ทงนาเพื่อกา ไอ้เด้ ไอ้ทิดอัน ห้องว่องว่องอ้ายกับมันสิเสาะ
เป็นหวัดบ่เทื่อนเลย ลูกกูสิเป็นหวัดอีกแล้วว่ะ
เปิดแล้วรอดเฉยบ่ รอดบ่
กินไหมลูกน้ำนะ
มันจะไข้เลยไง
ได้น้ำบ่ เออ ยังอยากได้ยัง
นั่นเด้น่ะของอาน่ะ
เอาหยัง โดดโดด
ไป อารถอาเลย
ไปหาน้องไป
ไปไปไปซะ
เพื่อนมาเสียง
โอเคจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็ขอจบไปแล้วเนาะ
ไปบ่
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ เมือบ่ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ
เมือหาผ้าบ่
ไปแล้ว
หรือสิไปหาน้องเจน
สวัสดีทุกคนทุกคน
น้องเจนบ่
ไปไส ไปไส
ไปเฮือนไอ้บิวบ่ หรือว่าสิเมือหาไอ้พา ไปเฮือนบิว เฮือนบิวมีหยังดิ้นนะ
มีบ่
มีสไลเดอร์บ่
เออ ไปดิ้นสไลเดอร์พุ้นแล้วจ้ะ